ทุกคนมาดูบ้านสวยนะคะ บ้านหลังนี้จะอยู่ที่บ้านร้านย่าตำบลหนองโดน อำเภอจัตุรัส จังหวัดชัยภูมินะคะ ขายบ้านสองหลังนะคะ บ้านหลังแรกเป็นบ้านสองชั้นหลังใหญ่มากๆเลย เนื้อที่รวมกันนะคะหนึ่งโฉนดหนึ่งแปลง ห้าไร่สิบแปดตารางวานะคะ ส่วนบ้านสองชั้นมีขนาดสามห้องนอน สามห้องน้ำนะคะ มีห้องน้ำในตัวสองห้องค่ะ สร้างด้วยวัสดุที่ดีมากๆเลยนะคะ ส่วนบ้านอีกหนึ่งหลังเป็นบ้านชั้นเดียว ขนาดสองห้องนอนสองห้องน้ำ หลังนี้ขายตามสภาพนะคะ ทั้งหมดที่ลูกค้าจะได้รับก็คือว่ามีบ้านสองหลัง ที่ดินห้าไร่สิบแปดตารางวาถมแล้ว มีบ่อน้ำอยู่ด้านหลังบ้านนะคะคุณผู้ชม ส่วนด้านนอกนะคะ ติดถนนเลียบกับคลองคันฉู เป็นคลองสาธารณประโยชน์ บ้านพร้อมที่ดินหลังนี้จะห่างจากถนนดำหรือถนนหมายเลขสองหนึ่งเจ็ดเก้า ถนนโกสีเพียงสามร้อยเมตรเท่านั้น จากถนนดำมาที่บ้านหลังนี้นะคะ จะเป็นคอนกรีตประมาณสองร้อยเมตร ต่อด้วยถนนหินคลุกประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะคะ หน้าบ้านกว้างมากๆเลย ล้อมรอบไปด้วยคลองธรรมชาตินะคะ โอ่โถงกว้างขวาง น่าอยู่มากๆ วิวสวย อากาศดี มีโฉนดคุดแดง บริเวณที่ดินนะคะ ก็จะปลูกต้นไม้ ดอกไม้เยอะมากๆเลย สวยร่มรื่น น่าอยู่นะคะ เหมาะกับลูกค้าที่ต้องการที่จะเข้าอยู่บ้านได้เลยนะคะ เพราะว่าหลังนี้นะคะสำหรับบ้านสองชั้นเนี่ย